แต่ถ้าเป็นคนน่ารักต้องบอกว่า很可爱很可爱พี่หน่อย姐姐谢谢你我爱你一样
รู้สึกว่าเพลงนี้ทำไมมันอยู่ในหัวค่อยแป๊บนึงนะ
พี่เดียวไม่ได้เข้าเลยบ้านใครถ้าใครขออภัยนะคะพี่ซองม่วงสวัสดีค่ะแต่ถ้าเป็นคนน่ารักต้องบอกว่า很可爱很可爱พี่หน่อย姐姐谢谢你我爱你一样
เดิมนะคะวันนี้ก็มาทักทายพูดคุยเช่นเดิมนะคะใครๆที่แวะไปผ่านมาก็มาทักทายพูดคุยได้นะเดี๋ยวต้องคิดว่าลองเช็คเสียงดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่า
คุณดีออนกับสายคุณจันทภาด้วยนะคะอย่าว่ารักรักรักน้องตูนค่ะนะคะแล้วก็ไอ้บุญ ไอ้บุญไอ้บุญไอ้บุญสร้างภาพนะคะสวัสดีจ้าคุณขอนคนสวย
คนนั่นเลยนะคะพี่ตุลก็สวัสดีคุณ
สวัสดีค่ะนะคะคุณไข่นอกนะคะแล้วก็ ยายยุนบอกว่าเจ้าอันเจ้าอันโอเคเจ้าอันค่ะยายยุนนะคะ
เราก้ง ป้าทุกคนลูกค่อยกระเนาะทั้งลูกทั้งผัวได้แข่งกันโทรศัพท์นี่ค่อยเสียค่อยกดแล้วก็ลืมทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาว่าจะไปห้องพี่ยุเขาเปลี่ยนอันแล้วนะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนะ
แม่เอมมี่บอกว่าคุณสมชายสวัสดีนะคะทุกวินาทีเพื่อรักว่าคุณอเล็กแฟนเพจสวัสดีจ้านะคะแล้วก็
เอาไวทอกนะคะน้องกีตาร์อ่านคอมเมนต์ใครข้ามโอ้ยยินดีกับพี่เพนด้วยนะพี่เพนคนสวยนะคะพี่เพนแฟนเพจนะคะตั้งข่าวโฆษณาไลฟ์สดไปแล้ว
พี่ซาลอนสวัสดีคุณกีตาร์คีเตอร์จับมือพี่โสภาด้วยนะคะแล้วก็ พี่ภาษาอังกฤษก็ว่ามาจุลดนะคะทิพมาลายลันทิพมาลายทิพมาลาไล
แล้วเวลาเราไลฟ์สดนี่นะโอ้โหดวงตานี่เยอะมากเลยแล้วบางทีดวงตาน้อยแต่การเข้าถึงเราอ่ะเยอะมากๆทุกคนนะคะแล้วก็
ส่งกำลังใจให้นะคะแล้วก็คุณพี่บำรุงก็สวัสดีค่ะคุณแม่เอมมี่สุธารัตน์นะคะพี่จันทภาก็สวัสดีคุณเชฟตามอารมณ์เจ้าเก่านะคะแล้วก็พี่สาวก็สวัสดีจ้าคุณพี่ชมวงด้วยคุณ
ลงแล้วใช่ไหมอุ่นใจไทยบ้านเฮานะคะสวัสดีพี่อุ่นใจด้วยพี่นิ่มก็สวัสดีค่ะคุณพี่เพนแฟนเพจนะคะลูกก็ไปเปิดประตูปิดไปเปิดเปิดมาอยู่ทุกคน
ใช่ไหมคุณสุรพลหรือว่าสสุพลคะพี่สมรักว่าคุณทัศนีสายบุญสวัสดีค่ะพี่พิชิตก็บอกว่าสบายดีคนงามเรามานอนเลี้ยงโคขอบคุณค่ะพี่พิชิตลมลากนะคะแล้วก็พี่จอยยูตั
ไลฟ์ก็แบบโดนแจ้งนะโดนแจ้งนะเขาบอกว่าเป็นการเชิญชวนนะคะเขาอาจคำที่เราอาจจะบอกว่า
คุณก็สวัสดีค่ะคุณพี่พิมลนะคะคุณชันชัยก็สวัสดีค่ะพร้อมแม่น้องวิวสวัสดีค่ะคุณนิ่มนามวงนะคะค่อยหาเพลงก่อนเด้อ <laughs> จะลอง你好早安นะคะเจเจนะคะคำว่า早安ก็จะเป็นสวัสดียามเช้านะคะคำว่าเจเจก็คือน้องกีตาร์จะเรียกพี่หน่อยว่าเป็นพี่ถูกไหม
7 โมงเช้าของไทยนะคะแต่ว่าตอนนี้เราออกมาเที่ยวข้างนอกนะคะก็เลยตื่นสายนะคะเลยเพิ่งมาปกติก็จะไลฟ์7 โมงเช้าเช่นเดสไพมาเลเซียแม่ลูกห้านะคะชื่อเล่นว่าน้องกีตาร์ พบกันยามเช้า7 โมงเช้าทุกๆวันโอ้ยตอนนี้7ตอนนี้8 โมงกว่าแล้ว
แล้วสตอรี่บอกว่าน้องกีตาร์สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็พี่มนต์มนสวัสดีค่ะนะคะ พี่สุพลก็สวัสดีทักทายคุณยายูนะคะ แล้วก็คุณนาดาสวัสดีคุณทัศนาด้วยพี่ทัศนีสวัสดีคุณจันทภาด้วยแม่บาสค่ะ แล้วก็ทองมนบ้านคุณแม่สวัสดีพี่เอด้วยนะคะ ยินดีด้วยมากๆเลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่แต้มก็บอกว่าสวัสดีค่ะนะคะส่งกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ ด้วย แต่พอที่จะมาทำเรื่องคลิปก็เหมือนกันน้องกีตาร์ตั้งไว้2 อาทิตย์ มาลงคลิปเยอะมากขึ้นทำคลิปเยอะขึ้น เพิ่มขึ้นก็ประมาณ2 อาทิตย์นะคะทางแอร์ก็สวัสดีค่ะนะคะ ทุกคนนะคะไม่กล้าทักทายเยอะนะคะโดนตีมือได้เลยค่ะพี่พิมก็สวัสดีคุณเดียนาด้วยนะคะพี่เดียนาก็บอกว่าสวัสดีคุณยายไทยมากเลยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณบำรุงกำเทศนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่พิมพ์มาชื่อเล่นให้น้องกีตาร์นะคะ ขออภัยน้องกีตาร์อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นนะคะ แล้วก็พี่บอกว่าสวัสดีนะคะ คุณประหยัดคอมเมนต์ค่ะได้จ้ะนะคะน้องกีตาร์จะใส่อันนี้แล้วก็จะทำกาแฟไปด้วยนะทุกคนนะทำกาแฟไปด้วยยังไม่ตื่นมายังไม่ได้กินกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะไปเที่ยวยังคะตอนนี้มาเที่ยวตอนนี้อยู่ที่โรงแรมนะคะ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมเพิ่งนอนตื่นเมื่อกี้นี่นะไม่ได้เริ่มต้นเริ่มแรกมาเราอาจไม่รู้วิธีเดินทางมันอาจจะยากหน่อยนะทุกคนเนาะมันจะไปผิดบ้างถูกบ้างโอ๊ยไปหลงทางไปผิดถูกบ้างแต่ทุกคนเชื่อเถอะพอเราก็น่ารักก็บอกว่าเหินเขออ้ายอ่ะเขออ้ายก็คือน่ารัก ถ้าบอกว่าอุ้ยน่ารักมากก็บอกว่าเหินเขออ้ายแต่ถ้าบอกว่าอุ้ยซาลอนสวัสดีคุณกีตาร์กีเตอร์จับมือพี่โสภาด้วยนะคะ แล้วก็ พี่ภาษาอังกฤษก็ว่ามาจุลดนะคะทิพมาลายลันทิพมาลายพิษมาลาไลนะคะ แล้วก็พี่ไก่ก็สวัสดีคุณช่างไอสวิตนะคะ แล้วก็คุณสุคนสวัสดีค่ะนะคะพี่ชีวิตดีที่น่าสวัสดีคุณกุ้งมาจุลดด้วยนะคะ แล้วก็ทุกวินาทีพลักว่าเก่งมากขอบคุณค่ะ ดังดีค่ะนะคะ แล้วก็ทุกวินาทีพลักสวัสดีนะคะ คุณชีวิตดีที่น่าตอนนี้แอร์เริ่มเย็นแล้วค่ะนะ เดี๋ยวนะเขาจะลองได้ยินไหมพี่อริยาว่าน่า ยังไม่ได้เติมเลย แต่พี่สมชายนี่ให้น้องกีตาร์เยอะมากนะคะ น้องกีตาร์ยังไม่ได้คืนสักดวงเลยนะ น้องกีตาร์ยังไม่ได้คืนให้พี่สมชายสักดวงเลย แต่ถามแล้วลุ้นเป็นรอ2 ล้านอีกนะ มันขึ้นตลอดเลย ขึ้นทีละแสน ขึ้นทีละแสนนะคะ คุณสมชายบอกว่าสวัสดีคุณแต้มด้วยนะคะ แล้วก็พี่ศิริชัยฟังอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะพี่ศิริชัยนะคะ พี่สมชายบอกว่าสวัสดีคุณซังกี้ คุณรัตติมาก็สวัสดีพูดไม่ได้นะ ตอนนี้พูดไม่ได้นะทุกคน เอาเก็บไปพูดไปก่อน นี่พี่หนุ่มว่าสวัสดีค่ะพี่หนุ่มก็บอกว่าชมว่าคุณแม่สวัสดีค่ะชื่ออะไรพี่หนุ่มชื่อภาษาอังกฤษเจ้าเนี่ยบอกให้นะจะได้อ่านชื่อถูกนะคะ แล้วก็ทุกวินาทีพลรักสวัสดีพี่นิ่มด้วยนะคะ แล้วก็พี่หนุ่มเอาร้อนข้างควรหัวใจสลายใช่ไหมลงแบบนี้ไหม วันคืนล่วงเลย ก็ไปไลฟ์ตอนอุ้ยกีตาร์ไปไลฟ์ตอนอันนั้นอ่ะการเข้าถึงดีมากทุกคน การรับชมประมาณ 4,000 กว่า การรับชมนะประมาณคุณสมใจค่ะพี่แมวก็สวัสดีคุณรัตติมาด้วยพี่จอยใจพี่เพนด้วยนะคะคุณรัตติมาว่าคุณสมใจสวัสดีค่ะพี่จอยใจคุณพี่แมวด้วยพี่แมวก็สวัสดีค่ะนะคะคุณรัตติมาว่าชมวันบ้านคุณแม่สวัสดีวันนี้ก็ดีใจมาโอ้ยนี่แหละพี่ดาวมันจะค่อยๆไป เชื่อน้องกีตาร์มันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆ เชื่อเถอะคลิปหนึ่งมันเริ่มดีดแล้วสักพักหนึ่งถ้าเราก็ทุกวินาทีเพื่อนรักสวัสดีคุณปิญยงค่ะพี่แมวก็สวัสดีพี่ขวัญด้วยนะคะพี่กีดาวขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะพี่สาก็มีความสุขนะคะคุณพี่เป็นแฟนเพจพี่ทองมนบ้านคุณแม่ก็ทัศนีรักมากน้องกีตาร์เห็นแล้วอุ้ยอิจฉาจังเลยเราอยากจะมีแบบว่าอยากจะมีคู่เล่นเหมือนเขานะตลกแบบว่ามันสนุกดีอ่ะทุกคนนะคะน้องกีตาร์เห็นใจแล้วอุ้ยนั่นแหละพี่ดามีโชคมีลาภแล้วพี่ดานะคะแล้วก็ทุกวินาทีเพื่อรักสวัสดีค่ะพี่เคดาไทยทอล์กพี่นิ่มก็สวัสดีน้องกีตาร์คนสวยคนเก่งนะคะแล้วก็คุณค่ะพี่นิซาภาพี่หน่อยสวัสดีค่ะนะคะแล้วก็พี่แมวสวัสดีคุณแม่แมวด้วยนะคะพี่แมวก็คุณสิริชัยสวัสดีนะคะพี่จันทภาบอกว่าสวัสดีคุณทัศนีด้วยนะคะ你好早安นะคะเจเจนะคะคำว่าเจ้าอันก็จะเป็นสวัสดียามเช้านะคะคำว่าเจเจก็คือน้องกีตาร์จะเรียกพี่หน่อยว่าเป็นพี่ถูกไหมน้องกีตาร์เมื่อวานอ่ะคือหาว่าจะไปรีมิกเพราะว่าทุกครั้งน้องกีตาร์จะไปรีมิกน้องกีตาร์เพิ่งลงคลิปไปเนี่ยมันต้องห่างเวลากันเนาะและเมื่อวานน้องกีตาร์ก็ลงคลิปของตัวเอง talk ถ้ามันเสียงแบบดังอืดแบบนี้ก็บอกนะเพราะว่าแฟนเคยบอกว่าน้องกีตาร์ใส่ small talk แล้วมันเสียงดังว่าสั่น ก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้เสียงดังหรือเปล่านะคะสังแอร์ก็สวัสดีค่ะนะคะ ทุกคนนะคะไม่กล้าทักทายเยอะนะคะโดนตีมือได้เลยจ้ะพี่พินก็สวัสดีคุณเดียนาด้วยนะคะพี่เดียนาก็บอกว่าสวัสดีคุณยายไทยมากเลยด้วยนะคะไปก่อนนะพี่สมชายเดี๋ยวน้องกีตาร์จะไปให้พี่สมชายที่คลิปนะคะน้องกีตาร์ตั้งใจไว้แล้วพี่สมชายให้น้องกีตาร์เยอะมากทุกคนนะคะพี่ตาร์เห็นว่าทำไมสถานที่ไลฟ์สดเดียไม่มีสัญญาณเอาไปชาร์จอยู่อีกเครื่องนึงอ่ะไปหายายไทยไม่เจอนะคะ ไปอีกทีเอายายไทยไลฟ์สดจบแล้วครึ่งชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็พี่สุนันทาสวัสดีน้องกีตาร์ส่งค่ะแล้วก็พี่สาพี่จันทภาสวัสดีคุณทุกวินาทีเพื่อรักทั้งชีวิตนี้เพื่อเธอพี่นักการสวัสดีคุณจันทภาด้วยพี่จันทภาสวัสดีคุณนักการสตอรี่พี่ดีสภาก็วอไอหนีที่รักกีตาร์นะคะต้องฮาวแล้วพี่จันทภาสวัสดีคุณอาจารย์อเล็กด้วยนะคะ คุณอริยาสวัสดีค่ะคุณอเล็กได้รับความรู้ดีๆจากห้องนี้ครับอุ้ยขอบคุณค่ะนะคะน้องกีตาร์ไปห้องคุณอาจารย์อเล็กได้ของเล่นด้วยทุกคนนี่แหละ แต่พี่ดามีคู่เล่นด้วยทำต่อพี่ดาลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ลงคลิปเรื่อยๆเพิ่มคลิปเรื่อยๆเดี๋ยวสักพักนึงช่องพี่ดาจะถูกเอาที่พี่เมียวเอามารีมิกน้องกีตาร์น้องกีตาร์ชอบมากเลยคลิป พี่เอามารีมิกแต่มันเหมือนมากเลยน้องกีตาร์ไปหาไม่เจอคลิปนั้นน้องกีตาร์ก็คุณก็สวัสดีค่ะ คุณพี่พิมลนะคะคุณชันชัยก็สวัสดีค่ะพร้อมแม่น้องวิวสวัสดีค่ะคุณนิ่มนามวงนะคะค่อยหาเพลงก่อนเด้อ <laughs> จะร้องพี่ทองม้วนก็สวัสดีคุณยายไทยด้วยนะคะทองม้วนสวัสดีคุณสุนันทาด้วยนะคะพี่เพนสวัสดีพี่เคดาค่ะพี่ทองม้วนก็สวัสดีค่ะนะคะ คุณพี่เพนแฟนเพจด้วยนะคะพี่เพนสวัสดีทองม้วนรู้ห้องน้องกีตาร์ก็จะมีหลายแบบมากตอนนี้นะบางวันก็ร้องเพลงดูบางวันก็ให้ความรู้บางวันก็มาแบ่งปันประสบการณ์บางวันก็ร้องเพลงบ้างอะไรแบบนี้สลับแล้วเวลาเราไลฟ์สดนี่นะโอ้โหดวงตานี่ไม่เยอะมากเลยแล้วบางทีดวงตาน้อยแต่การเข้าถึงเราอะเยอะมากๆทุกคนนะคะแล้วก็นะคะพี่ศรีชัยบอกว่าทองวนบ้านคุณแม่สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็ทองวนบ้านคุณแม่ก็สวัสดีคุณยายสาวยุแมวแมวจอมซนนะคะจะไปอาบน้ำตอนเช้าเมื่อกี้แล้วก็มันไลฟ์สดบอกแฟนว่าขอไลฟ์สดก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> รอลูกอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวลูกมาแล้วก็จะได้ไปกันละ ยายนี่ดังดีค่ะนะคะ แล้วก็ทุกวินาทีพลักสวัสดีนะคะ คุณสิวิดีที่นั่นตอนนี้แอร์เริ่มเย็นแล้วค่ะนะ เดี๋ยวนะเขาจะลองได้ยินไหมพี่อริยาว่าน่าเล่นด้วยทุกคนนี่แหละ แต่พี่ดามีคู่เล่นด้วยทำต่อพี่ดาลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ลงคลิปเรื่อยๆเพิ่มคลิปเรื่อยๆเดี๋ยวสักพักหนึ่งช่องพี่ดาจะถูกคุณค่ะพี่นิซาภาพี่หน่อยสวัสดีค่ะนะคะแล้วก็พี่แมวสวัสดีคุณแม่แมวด้วยนะคะพี่แมวก็คุณสิริชัยสวัสดีนะคะพี่จันทภาบอกว่าสวัสดีคุณทัศนีด้วยนะคะ Welcome to สะใภ้มาเลเซียแม่ลูกห้านะคะ ทุกคนเนาะก็พูดได้แค่นี้นะคะ ก็ใครเข้ามาก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ welcome ทุกๆท่านเลยทุกๆ user เลยนะคะ ก็ขอบคุณนะพี่สุนันทาสวัสดีค่ะพี่เคดาบอกขอบใจค่ะยายไทยสวัสดียายไทยทำไมเมื่อวานยายไทยลงไวจังเลยอ่ะน้องกีตาร์ไปไม่ทันยายไทยงองกีตาร์ก็มัวเลยล่วงเลย เห็นกุหลาบกีบกระจาย ใจหายเสียดายส่งกำลังใจให้นะคะ แล้วก็คุณพี่บำรุงก็สวัสดีค่ะคุณแม่เอมมี่สุธารัตน์นะคะพี่จันทภาก็สวัสดีคุณเชฟตามอารมณ์เจ้าเก่านะคะ แล้วก็พี่สาก็สวัสดีจ้าคุณพี่ชมวงด้วยคุณสายหาเจอก่อนพี่จอยพี่ตั้นสวัสดีคุณทัชนาด้วยนะคะคุณสายทีก็สวัสดีจ้านะคะ แล้วก็ทุกวินาทีพลังสวัสดีจ้ามีความสุขนะคะ คุณพี่เพนแฟนเพจนะคะคุณใจ
เดิมนะคะวันนี้ก็มาทักทายพูดคุยเช่นเดิมนะคะใครๆที่แวะไปผ่านมาก็มาทักทายพูดคุยได้นะเดี๋ยวต้องกีตาร์ลองเช็คเสียงดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่ากำ